เจริญธรรมสำนึกดีครับท่านผู้ชม บอกเล่าปฐมอโศกประจำสัปดาห์นี้มีทั้งหมด 2 ความเคลื่อนไหว ความเคลื่อนไหวแรก กิจกรรมรวมแรงลงแปลงนา ในวันจันทร์ที่ 26 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 ที่ผ่านมานี้ นักเรียนสัมมาสิกขาปฐมอโศกได้เดินทางไปร่วมแรงกันเตรียมแปลงนาที่ทุ่งนาแรงรักแรงฝันจังหวัดกาญจนบุรี ที่เรียกได้ว่าปีนี้มีความเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก ในขณะที่คนน้อยลงแต่งานยังเท่าเดิม การบริหารทรัพยากรบุคคลและเวลา จึงกลายเป็นเรื่องที่สำคัญและจำเป็นเป็นอย่างมาก โดยพื้นที่การทำนากว่า 70% ได้ถูกปรับให้เหมาะสมกับการใช้เครื่องจักรในการทำนา และการควบคุมระดับน้ำ ซึ่งจะลดภาระให้กับชาววรปฐมอโศกเป็นอย่างมาก แต่วัชพืชและแมลงก็ยังคงเป็นเพื่อนแท้ของกสิกรรมไร้สารพิษ โดยเฉพาะผักบุ้งที่ถ้าเราไม่รีบหาที่อยู่ให้มันใหม่ซะแล้วแล้วก็ เมื่อถึงเวลาของการปั่นนา ผักบุ้งเหล่านี้ก็จะถูกปั่นและกระจายไปทั่วแปลงนา จนเกินจะควบคุม นักเรียนสัมมาสิกขาปฐมอโศกเลยต้องมาช่วยกันเก็บผักบุ้งและวัชพืชออกจากแปลงนา ก่อนที่จะเริ่มทำนากันในเดือนสิงหาคมนี้ครับ ความเคลื่อนไหวที่ 2 งานฌาปนกิจศพคุณชมแถมมี ในวันอาทิตย์ที่ 25 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 ศพของคุณชมแถมมีได้เดินทางมาถึงยังวรปฐมอโศก ซึ่งได้มีการแสดงธรรมหน้าศพโดยท่านสมณะ และลำดับต่อมาญาติญาติก็ร่วมกันรำลึกถึงผู้ตาย ก่อนที่จะนำร่างไร้วิญญาณเข้าสู่เฮือนสุดชีวิต และทำการฌาปนกิจ
เป็นมะเร็งตั้งแต่พ.ศ. 2555 ค่ะ ป้าเป็นมะเร็งที่รังไข่แล้วก็ได้ตัดออกแล้วก็รักษาตัวมาประมาณ1ปีค่ะ เวลา1ปีที่รักษาก็คือว่า มันแค่อยู่แค่ไหนก็แค่นั้น ให้คีโม ก็ไม่มีการลดลง ป้าก็เลยตัดสินใจไม่รักษาต่อ แต่เราก็อยู่มาได้ประมาณ10ปีจนพ.ศ. 65 ค่ะ ก็คือใช้ชีวิตปกติแต่ว่าป้าจะเลิกการกินเนื้อสัตว์โดยหันมาทานมังสวิรัติแทนตั้งแต่บัดนั้นแล้วก็ใช้ชีวิตแบบนี้ค่ะ มาที่แบบอโศกแล้วก็ไปช่วยงานนาแรงรักที่กาญจนบุรีพวกนี้เขาก็มีความสุขในด้านนี้ ในปีพ.ศ. 2565 พอหมอบอกว่าตรวจเจอเป็นมะเร็งเต้านมก็เลยผ่าเต้านม ไม่เกิน 2-3 เดือนต่อมน้ำเหลืองก็โผล่มาที่ใต้ราวรักแร้อีก ก็ไปผ่าตัด แต่ที่ผ่าที่ผ่านมาคือแกดีหมด สุขภาพร่างกายแกดีหมดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการให้คีโมอะไรความจริงเขาต้องให้กินเนื้อสัตว์แต่ป้าก็ไม่ทานนะคะ ป้าเลือกที่จะใช้ชีวิตแบบนี้ ถ้ารอดป้าก็ใช้ชีวิตต่อป้าบอกแต่ถ้าไม่รอดป้าตายป้าก็มีความสุขของป้าในบั้นปลายชีวิตป้าบอกว่าป้าขอทานมังสวิรัติต่อป้าไม่อยากทำร้าย สิ่งมีชีวิตแล้ว ป้าบอกว่าถ้าป้าตายก็ไม่เป็นไรแต่ป้าก็ให้คีโมมาได้ทุกครั้งเลือดได้ทุกครั้งจนมาครั้งสุดท้ายต่อมน้ำเหลืองมันกระจายไว ป้าสู้กับการรักษาไม่ไหวมะเร็งมันลงตับ เราก็หันมารักษาแบบบ้านๆโดยการหาหมอน้ำมันกัญชา แต่ไปแค่วันเสาร์ที่ผ่านมานะคะ แกเริ่มแย่แล้วแกไม่ไหวร่างกายแกเหนื่อย แล้วพอหาเสร็จแกอยากมาอโศก ก็เลยพามาอโศกเนี่ยค่ะ พาแกมาหาเพื่อนๆพี่ๆที่แกอยากมาเพราะแกรักตรงนี้มาก แกอุทิศตนให้ที่นี่ แกสั่งเสียไว้ว่าถ้าแกเสียชีวิต ให้พาแกมาเผาที่นี่เพราะแกรักที่นี่มาก ก็เดี๋ยว กระดูกก็คงจะอยู่ที่นี่อะค่ะแล้วก็เดี๋ยวมีโอกาสจะมาทำบุญกับที่นี่เรื่อยๆเป็นตัวแทนของป้า
น้าชมเป็นจิตอาสาที่มาช่วยงานของอโศก ส่วนมากจะมาที่ปฐมอโศก น้าชม ที่จากพวกเราไปพวกเราก็รู้สึกเสียดายนะคะที่มะเร็งมาพรากชีวิตไปแล้ว จากที่เราได้สัมผัสสัมพันธ์กันแล้วได้มารู้จักอโศกเนี่ยก็คือทีมเพชรบุรีชะอำ มาช่วยงานวัดมาช่วยงานส่วนกลางมาช่วยที่นาแล้วก็มาช่วยที่ร้านมลป.ก็เลยทำให้เราได้คบคุ้น อุ่นใจกันมากขึ้น น้าชมเป็นคนที่ ง่ายๆเรียบๆสบายแล้วก็เป็นคนมีน้ำใจ แต่พอครั้งสุดท้ายก่อนเสียชีวิตเนี่ย 2-3 วัน แกก็มาหาเพื่อจะไปหาหมอแวะมาเยี่ยมแล้วก็บอกว่า ต่อไปคงไม่ได้มาช่วยแล้วนะเขาพูดเป็นในๆคิดว่าแกต้องไปรักษาตัวก็เลยไม่ได้มาช่วยแต่ที่ไหนได้พอได้ 2-3 วันก็เสียชีวิตละ เหมือนกันการมาอำลาครั้งสุดท้ายที่เราต้องจากกัน ไว้อาลัยน้าชมที่ในคุณงามความดีที่ได้มาเสียสละส่วนนี้นะคะ ก็ขอบคุณค่ะ
และทั้งหมดนี้ก็คือความเคลื่อนไหวประจำสัปดาห์นี้ครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า เจริญธรรมสำนึกดีครับ